ความเพียรอันบริสุทธิ์ การมีแรงใจ มุ่งมั่นบากบั่น ไม่ท้อถอยต่ออุปสรรคที่เข้ามาในชีวิต การรวมตัวของความหวังและจิตใจที่เด็ดเดี่ยว กล้าหาญ ไม่ย่อท้อ เพื่อสู้กับปัญหา และอุปสรรคนานับประการ การไตร่ตรองโดยใช้สติปัญญา อยู่บนอารมณ์ที่สุขุม นิ่งสงบ เพื่อหาหนทาง หาทางออกที่เป็นทางที่ถูก ที่ไม่บั่นทอน ตัดทอนกำลังด้วยการเอาชนะความคิดตนเอง ให้กำลังใจตนเอง เพราะที่สุดแล้ว ตัวเราเท่านั้น คือผู้ที่จะประคับประคองตน ไปสู่จุดหมายที่วางไว้โดยสมบูรณ์พร้อม รู้ตน รู้ประมาณ รู้กาล รู้สำเร็จ ผู้ที่แข็งแกร่งรอบด้าน อันเปี่ยมไปด้วยความคิดดี สติมา ปัญญาผ่องใส คือผู้ที่จะสามารถยืนหยัดได้ แม้ต้องเผชิญอุปสรรคมากมายสักเพียงใด